นี่พี่น้อง ยอดเมนูบ้านๆพี่น้องเอ้ย ก้อยซี้น มีทั้งสุกแล้วก็ มีทั้งเสาเอ้ยมีทั้งดิบ มีทั้งสุก อ่าถูกแล้ว นะพี่น้อง เอาละ สดๆ โอ้ พี่น้อง ขออภัยคนที่บ่กินดิบด้วยครับเด้อขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบ เอาคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับ จวด อื้อหือ ข้าวเหนียวร้อนๆ ผักแก้ม อื้อหือแซ่บขนาดพี่น้อง ลองกินสุกเบิ่ง นี่ครับมีเพื่อพี่เพื่อน้องผู้ที่เพิ่นมากินสุก นะครับ สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดความแซ่บ อาหารบ้านๆสิ้นเดือนเมนูสิ้นเดือนนะพี่น้องเนาะ แหม โอ้ ลืม ลืมเอาลูกโดดมานำ ลืมเอาลูกโดดมาพี่น้อง นี่ ลืมเอาลูกโดด อืม แซ่บนัวแซ่บครับ นี่ครับพี่น้อง ลุย อืม
เอาพริกไหม
นี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปกินก้อยแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อมากินก้อยแซ่บๆนำกันครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แม่แม่ครัวเอา
แม่ครัวหัวเปียก
ครัวหัวเปียก เอาส่งท้ายสักหนึ่งคำสุกๆพี่น้อง
อืม
อื้อหือลุยขนาด <laughs>